ตอนนี้อยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับก็จัดอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 สิงหานะครับก็ถ้าสำหรับใครที่ยังดูคลิปทันในช่วงนี้ก็ลองแวะมาดูกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูครับว่าปีนี้ครับในงานบ้านสวนแฟร์มีบูธอะไรน่าสนใจบ้างนะครับต้องบอกว่ามีอะไรที่แบบเจ๋งๆน่าสนใจเยอะมากเลยครับมาดูกันครับ เข้ามาเจอบูธแรกก็เซอร์ไพรส์หนักเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธมากิต้านะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยมากิต้าเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเป็นเครื่องมือช่างครับ เพราะส่วนตัวก็เป็นช่างอยู่แล้วครับ ก็จะคุ้นเคยนะครับว่าโอเคมากิต้าเป็นพวกเครื่องมือช่าง แต่มาเจอนี่ครับ มาเจอเสื้อครับ ก็เอ้ยมากิต้าขายเสื้อด้วยเหรอ แต่มันเซอร์ไพรส์กว่านั้นครับ เมื่อกี้คุยกับน้องเขาเขาบอกว่าเป็นเสื้อพัดลมครับ มันเป็นเสื้อนะครับ แล้วก็มีตัวพัดลมอยู่ด้านหลังนี่ครับ นี่ครับ เป็นพัดลมแบบนี้ครับ มีพัดลมอยู่ 2 ตัวครับ แล้วก็เวลาใช้งานครับเขาก็บอกว่าเนี่ยครับเขาก็จะมีเป็นแบตเตอรี่นะครับ เสียบเอา เดี๋ยวมาลองใส่ดูว่าเป็นไงมันเย็นไหม อ่ะนี่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับปลั๊กอยู่นี่ครับ มาเรามาลองเสียบกันดู ดูว่ามันเย็นหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ มา นี่ครับ แล้วก็กดเปิดตรงนี้นะครับ ก็ มีลมเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ มีพัดลมนะครับ หมุนอยู่ทั้งสองข้างเลยครับ เย็นดีนะ เย็นสบายดี ก็ถือว่าเย็นนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้รูดซิปนะครับ เดี๋ยวลองรูดเข้าไป น่าจะโอเคเลย น่าจะใช้งานได้ เฮ้ย เย็นครับ เย็นสบายดีครับ ก็ที่มันเย็นตรงนี้อาจจะเป็นเพราะในนี้มันเป็นห้องแอร์นะครับ ลมมันก็เย็น ถ้าข้างนอกมันก็คงโอเคครับ ก็น่าจะเป็นลมสบายๆนะครับ ใส่มาแล้วเหมือนกับเวลาพวกตุ๊กตาที่เวลาเขาโบกลมนะครับ แต่สบายดีนะครับ แล้วก็ราคาก็โอเคนะครับ ตัวถูกสุดก็ประมาณ 700 กว่าบาทเองเหรอครับ ก็ดูสบายดีนะครับ อันนี้มีรับประกันด้วยไหมครับ
มีค่ะ มีรับประกัน6 เดือน
โอเค ก็รับประกันสินค้าด้วย 6 เดือนนะครับ ก็สำหรับช่างนะครับ จริงๆไม่น่าจะใช่ช่างหรอกครับ น่าจะเป็นพวก พ่อบ้านนะครับที่แบบอยากจะทำงานเองนะครับ แล้วก็เอามาใส่กันแสง พวกนี้น่าจะกันแสง UV กันแดดกันอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมเวลาทำงานบ้าน
ใช่ถ้าตัวนี้จะเป็นรุ่นที่กัน UV ด้วย
กัน UV ด้วยนะครับ ก็สำหรับพ่อบ้านนะครับ ที่เวลาต้องไปทำงานนะครับ เวลาไปทำตัดหญ้าทำอะไรแล้วแดดแดดร้อนๆนะครับ ก็ไม่เร็วนะครับ work ดีเหมือนกันอันนี้ แล้วก็พวกเครื่องมือต่างๆนะครับ ก็ครบนะครับ ตัวมากิต้าปกติแต่ว่านี่ครับมีอันนี้กันครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ เป็นตู้เย็นนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกสายสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ ก็จะมีตู้เย็นอ๋อตรงนั้นครบเลย ตรงนั้นน่าจะเป็นแบบแคมปิ้งหมดเลย เดี๋ยววนไปดูฝั่งนู้นกัน โอ้อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์แคมปิ้งทั้งเส้นเลยนะครับ มีพัดลมนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น กาต้มน้ำนะครับเอาเป็นกาต้มน้ำนะครับอันนี้เป็นตะเกียงแล้วก็เป็นลำโพงด้วยนะครับเล่นเพลงได้ด้วยแล้วก็ตู้เย็นครับเขาบอกว่าตัวตู้เย็นเขานี่ทำได้ทั้งความร้อนนะครับแล้วก็ความเย็นนะครับทำร้อนได้ถึง60องศานะครับก็อุ่นๆนะครับเรียกว่ากินได้สบายๆเลยก็นอกจากอุปกรณ์ช่างแล้วครับมากีต้าก็จะมีพวกอุปกรณ์แคมปิ้งด้วยนะครับก็น่าสนใจดีครับไปดูเรื่องต่อครับ แล้วก็มาถึงบูธที่2นะครับอันนี้ก็ต้องแอบมาแวะบูธตัวเองก่อนนะครับสำหรับปีนี้ของทางเรียววูดเองครับตัวแรกตัวนี้ก็จะเป็นตัวเฟอร์ลัมนะครับก็จะเป็นตัวประตูเหล็กครับจริงๆต้องบอกว่าอากาศบ้านเราอะครับจริงๆมันไม่ค่อยเหมาะสมกับตัวประตูไม้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งตัวประตูที่เป็นประตูแบบประตูภายนอกครับประตูหน้าบ้านประตูหลังบ้านประมาณนี้ครับเพราะว่าพวกนี้เวลาโดนฝนมันจะพังกันแบบง่ายๆอยู่แล้วจริงๆพลาสติกเองก็เอาไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วประตูที่เหมาะสมเองก็เป็นประตูเหล็กครับก็น่าจะโอเคเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ราคาต้องบอกว่าราคาดีมากนะครับราคาประมาณ 15,000 บาทอันนี้เป็นบานครึ่งนะครับก็คือประมาณเมตรตรงนี้กว้างประมาณ30ตรงนี้ประมาณ90นะครับก็ประมาณเมตร20ครับก็เป็นประตูหน้าได้เรียกว่าแบบสวยงามนะครับเนี่ยครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลนะครับแต่ว่าดิจิตอลนี่โอเคอันนี้ไม่รวมนะครับอันนี้อีก 9,900 ครับก็แยกกันไปนะครับโอเคเรามาแปะดูแล้วก็ตัวประตูเองครับก็มากับตัววงกบนะครับมาครบเซตเลยนะครับแต่ว่าตัวบานพับจะเป็นบานรุ่นธรรมดานะครับเนี่ยครับแล้วก็สำหรับตัวที่เป็นบานครึ่งนะครับก็จะมีเปิดตัวนี้ครับตรงนี้ก็จะสามารถเปิดปิดนะครับเอาลงนะครับแล้วก็เพื่อจะเปิดบานเล็กนี้ออกได้ ไม้พื้นก็เป็นสินค้ามาตรฐานของทางเรียววูดอยู่แล้วนะครับก็สินค้า main ปีนี้ก็หนีไม่พ้น SPC อยู่แล้วครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าหลักนะครับแล้วถ้าปีนี้ที่เป็นพิเศษก็น่าจะเป็นรุ่นที่มันหนากว่านะครับก็จะเป็นรุ่นที่เป็นตัว 6 มิลนะครับแล้วก็ตัวหน้าเนี่ยทนรอยขูดขีดได้ดีกว่าปกตินะครับแล้วก็ส่วนตัวด้านหลังเองก็จะเป็นประตูนะครับแล้วก็ตัวไฮไลท์จริงๆก็คือจะเป็นประตูตัวที่เป็นประตูบานใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของเรียววูดรอบนี้ครับก็คือจะเป็นประตูที่เขาบอกว่าเป็นประตูบานเดียวนะครับเป็น selected ครับนี่น้องเขาไลฟ์ขายของอยู่นะครับก็ นี่ครับก็คือจะเป็นประตูที่สามารถจะเลือกได้นะครับหมายความว่าความสูงครับเพราะประตูปกติที่เราใช้กันนะครับมันก็จะเป็น80 90 ใช่ไหมครับแล้วความสูงก็จะเป็น2เมตรนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับตัวอันนี้เองเนี่ยก็สามารถจะทำใหญ่ได้นะครับก็กว้างได้เมตรนึงนะครับสูงได้จนถึงประมาณ2เมตร35ครับแล้วก็ตัวแบบตัวลายเนี่ยสามารถจะออกแบบได้เองนะครับแล้วก็ที่เจ๋งกว่านั้นครับก็คือสามารถจะสลักชื่อนะครับก็คือสามารถจะสลักชื่อได้เลยครับว่าโอเคเป็นประตูห้องใครอะไรยังไงนะครับก็น่าสนใจมากๆครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองแวะมาดูได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าใครที่มาทันนะครับภายในวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับก็แคปหน้าช่องมานะครับแล้วก็ทางเรียววูดเองก็เขาจะลดเพิ่มให้ 5% นะครับสูงสุด500 บาทนะครับลดนิดเดียวไม่ได้เยอะเพราะว่าราคาสินค้าปกติเขาถูกอยู่แล้วนะครับก็ลดแค่จะได้รู้ว่าเป็นคนที่รู้จักกันเป็นคนรักกันมาช่วยกันซื้อของครับไปดูบูธอื่นต่อกัน และสินค้าอีกหนึ่งตัวที่เราเห็นกันเยอะมากนะครับก็มีหลายแบรนด์มากๆนะครับก็มีทั้งบูธใหญ่บูธเล็กนะครับก็เป็นตัวเก้าอี้นวดนะครับแต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกเก้าอี้นวดที่แบบดูล้ำมากเลยนะครับอันนี้แทบจะเหมือนกับอยู่ในอวกาศนะครับอันนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะครับก็ดูสบายดีนะครับแต่ว่าตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย300,000น่าจะต้องสบายมากๆเลยครับนะลองเล่นกันดูจริงๆเรียกว่านั่งไปแล้วมันหุ้มทั้งตัวแล้วนะครับแล้วก็มีหน้าจอครับนี่ ก็โอเคครับก็เรียกว่าล้ำมากๆนะครับเดี๋ยวนี้เก้าอี้นวดครับแล้วก็อย่างที่บอกครับก็มีตั้งแต่ราคาถูกๆนะครับมีตั้งแต่ราคาตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่ล่ะ 40,000 นะครับก็มีครับไปจนถึง 200,000 300,000 เลยนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนวดนอนอยู่บ้านก็ดูสบายดีครับไป ส่วนของพวกเครื่องนอนนะครับก็มีครบนะครับมีทั้งตัวฟูกนะครับตัวเตียงนะครับมีมากมายหลายบูธมากนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ซินด้านะครับก็หนึ่งในแบรนด์ดังนะครับของเขาเขาบอกปีนี้ของใหม่เขาน่าจะมีเป็นอันนี้เตียงนะครับเป็นเตียงปรับระดับได้นะครับก็สำหรับคนที่แบบนอนแล้วรู้สึกว่าแบบอาจจะอยากนั่งนั่งนอนนอนนะครับก็น่าจะสบายดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้แบบฟูกก็รู้สึกหนามากเนอะนี่น่าจะสักเท่าไหร่12 นิ้วได้มั้งหรือน่าจะกว่าด้วยซ้ำไปนะครับก็น่าสนใจครับแล้วก็พวกหมอนเหมือนนะครับพวกอุปกรณ์เครื่องนอนต่างๆก็มีให้เลือกครบครับ อันนี้ก็เป็นพวกโต๊ะกินข้าวนะครับก็เขาก็จะมีหินให้เลือกนะครับอันนี้เป็นหินใช่ไหมครับเป็นหินธรรมชาติ
อันนี้หินธรรมชาตินี่หิน
อ๋อโอเคก็มีทั้งหินธรรมชาติหินสังเคราะห์นะครับใครที่อยากได้โต๊ะพวกโต๊ะกินข้าวใหญ่ๆนะครับ อันนี้มีเขาวางไว้ให้ดูน่าจะเลือกแบบได้ใช่ไหมอยากได้แบบไหนยังไงอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ก็ไม่เลวนะครับสำหรับใครที่อยากได้โต๊ะตัวเดียวนะครับไม่ได้อยากได้แบบโต๊ะแบบโหลๆนะครับก็สวยดีครับ พวกสุขภัณฑ์ก็มาครบนะครับมาหลายแบรนด์เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอ่างระบบนะครับก็จริงๆต้องบอกเดี๋ยวนี้อ่างระบบก็อาจจะได้รับความนิยมน้อยลงไปนิดนึงนะเพราะบ้านเราสมัยนี้มันเล็กลงไปกว่าเดิมค่อนข้างเยอะแล้วนะครับตอนนี้บ้านใครยังมีที่วางอ่างบ้างครับบ้านพี่เองตอนนี้ก็จริงๆก็ตอนนี้มีแต่ก็เอาออกไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังต้องการความหรูหรานะครับแล้วก็ความสะดวกสบายครับจริงๆก็เดี๋ยวนี้อ่างระบบนี่ครับจะเห็นได้นะครับว่าเดี๋ยวนี้ครับอ่างระบบครับขนาดมันจะเล็กลงนะครับถ้าสมัยก่อนอ่างระบบมันจะต้องแบบ2 เมตรนะครับแล้วก็กว้างกันแบบ1.50 เมตรนะครับว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะออกแบบให้มัน เหมาะสมกับพื้นที่ในบ้านนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวนี้อ่างก็จะแบบเหลือตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะ1.50 เมตรนะครับไม่น่าเกิน หรือว่าอย่างตัวนั้นเองครับก็จะเห็นว่าเขาก็จะเป็นการออกแบบแบบให้มันมีการวางชิดผนังได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งก่อพวกปูนหรือว่าพวกอะไรต่างๆครับก็อย่างที่บอกครับสินค้าก็ออกแบบให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานได้มากขึ้นครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก gaming นะครับเป็นพวกสำหรับเอาไว้ตั้งเล่นที่บ้านครับอันนี้เป็นโต๊ะพูลนะครับมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับนี่เป็นโต๊ะอะไรล่ะอ๋อเป็นโต๊ะบอลที่เขาเอาไว้เล่นกันนะครับ7 ฟุต จริงๆซื้อไปให้พนักงานเล่นที่ออฟฟิศก็ดีเหมือนกันนะครับนี่แล้วหลังกล้องก็ยิ้มเลยมาแอบดูราคากันดีกว่าก็ประมาณ 20,000 30,000นะครับก็ราคา 2-3 หมื่นบาทอ๋อมี 4 in 1 ตัวนี้แน่เลยผมเคยเห็นละหมายถึงว่ามันพลิกได้ครับก็คือเป็นโต๊ะพูลใช่ไหมแล้วก็พลิกมาข้างหลังเป็นอะไรนะครับเป็นแอร์ฮอกกี้ที่เขาแบบเป็นเป่าลมครับแล้วก็ตีตีเล่นกันครับก็โอเคครับดูน่าสนุกดีเหมือนกันอันนี้ไซส์มาตรฐานป่ะไม่ใช่
อันนี้จะเป็นไซส์7ฟุต
7 ฟุตแล้วมาตรฐานต้องเป็นเท่าไหร่ครับ
ประมาณถ้า8ฟุตหรือ9
8 ฟุต 9 ฟุตคือตัวนู้นเป็นมาตรฐานอันนี้มาตรฐานถูกไหมอันนี้เป็นไซส์เล็กกว่าใช่ป่ะแต่ว่าทำให้มันทำได้2อย่าง กี่ตังค์ครับตัวนี้
4อย่าง
4อย่างทำอะไรได้อีก
เป็นปิงปองแล้วก็เป็นโต๊ะประชุมโต๊ะทานข้าวได้
ตีปิงปองได้ โอเคเป็นโต๊ะทานข้าวได้กี่ตังค์ครับตัวนี้
ตัวนี้จาก 30,000 กว่าเหลือ 29,000
29,000นะครับก็เผื่อใครอยากเอาไปเล่นกันนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซน selected นะครับก็จะเป็นโซนที่เขาแบบเลือกสินค้าที่มีดีไซน์นะครับก็อย่างเช่นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับแต่ว่าก็จะเน้นเป็นพวกกระจกนะครับก็จะมีแบบกระจกเป็นส่วนประกอบเยอะๆนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นกระจกหรือว่าเป็นอะคริลิก กระจกครับก็ดูสวยดีครับดูเก๋ดีครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกครับว่าโซน selected ส่วนใหญ่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับแต่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีดีไซน์เฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลยครับมีรถบ้านอยู่1คันไม่แน่ใจว่าเขาขายบ้านหรือว่าขายรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับก็จะมีเขาขายทั้งบ้านนะครับแล้วก็เขาบอกว่าตัวรถบ้านนะครับก็ขายด้วยเหมือนกันครับอย่างที่บอกครับว่าเทรนด์ของแคมปิ้งนี่มาแรงจริงนะครับมาเยอะมากนะครับก็จริงๆมีเนี่ยครับมีทั้งรถบ้านนะครับมีทั้งตัวบ้านอันนี้น่าจะ base มันคล้ายๆมาจากพวกตู้คอนเทนเนอร์นะครับก็จริงๆเหมาะสำหรับซื้อไปตั้งเล่นในสวนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบห้องเล็กๆนะครับหรือว่าเป็นบ้านอาจจะบ้านชั่วคราวอะไรประมาณนี้ ก็ใหญ่นะครับนี่ครับฝั่งนู้นด้วยเหมือนกันก็เยอะเหมือนกันครับบ้านสำเร็จรูปก็พอมีเหมือนกัน แล้วก็แอบมาสะดุดบูธนี้นิดนึงนะครับก็จะเป็นแบบพวกต้นไม้ตกแต่งนะครับตอนแรกดูก็เหมือนเป็นต้นไม้เทียมแต่ว่าทำไมมันต้นใหญ่นะครับก็จะดูแบบแล้วก็ดูข้างล่างมันดูเหมือนแบบเป็นต้นไม้จริงนะครับก็เลยเมื่อกี้เลยถามน้องครับว่าเป็นต้นไม้จริงหรือว่าต้นไม้เทียมนะครับเขาใช้คำว่าต้นไม้ประดิษฐ์นะครับเขาไม่ใช้คำว่าเทียมก็คือเขาบอกว่าตัวต้นไม้ที่เห็นเนี่ยครับก็คือตัวลำต้นนะครับ เป็นต้นไม้จริง แล้วก็พวกกิ่งก้านแต่พวกนี้ครับเขาถึงจะเอาพวกต้นไม้ประดิษฐ์มาปักนะครับ ก็เข้าใจว่า 2 อย่างครับ ก็มันจะทำให้ตัวต้นเนี่ยมันฟอร์มมันดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ราคาด้วยครับ เพราะถ้าเกิดว่าข้างล่างเนี่ยเราไปทำเป็นพลาสติกเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นทำเป็นพวกต้นไม้เทียมทั้งหมดนะครับ ตัวต้นเองเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยสวย เพราะส่วนใหญ่ที่เราเห็นเองพวกต้นไม้เทียมตัวลำต้นนะครับ มันจะดูไม่เหมือนครับจะดูปลอมๆครับ นี่เขาก็เลยเป็นลักษณะของ mix and match ครับ ก็คือใช้ต้นจริงนะครับ แล้วก็เอาพวกใบที่เป็นประดิษฐ์มาติด สวยดีครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นบริเวณโซนนี้นะครับ จะเป็นโซนเหมือนกับเป็นโซนพวกแคมปิ้งนะครับเนี่ยครับดูเก้าอี้ก็จะเป็นสไตล์แบบแคมป์แคมป์ครับ แล้วก็ของที่ขายอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์แคมปิ้งครับเนี่ยครับ ก็จะมีพวกกระติกน้ำต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนู้นเองก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เดินป่านะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในแคมปิ้งจริงต้องบอกว่าตอนนี้เทรนด์ของแคมปิ้งน่าจะมาเยอะๆเลยนะ เพราะจริงๆแล้วเมื่อกี้บูธแรกที่มากิต้าเราก็เห็นนะครับ ก็มีมุมที่เป็นแบบแคมปิ้งอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งมุมเลยนะครับ แล้วก็มี National Geography อ๋อเป็นน่าจะเป็นแบบกลุ่มของเขานะครับ ก็คือเป็นกลุ่มคนที่ชอบพวกสายแคมปิ้งนะครับ ก็ใครเป็นสายแคมปิ้งก็น่าสนใจเหมือนกันครับ อ้าวเดินมาเจอต้นเรื่องพอดีครับ เจอพี่ตู่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตู่เป็นต้องเรียกว่าอะไร เ
ฮะก็เป็นเหมือนคนจัดงานคนนึงอ่ะ
ป็นคนจัดงานโอเค ก็เป็นทีมงานบรรณาธิการใช่ไหมครับของ
ทีมงาน ครับ
Explorer Club
Explorer Club ครับใช่
แล้วก็หนังสือด้วยใช่ไหมเป็น
National Geographic
National Geography ขออนุญาตถอดไมค์นะครับพอดีเอาไมค์มาตัวเดียวนะครับพี่มีอะไรบ้างครับพี่โปรโมทได้พี่ของพี่มีอะไรบ้าง
โซนของผมเนี่ยจะเป็นโซน Explorer เป็นโซนของพวก camping outdoor นะเป็นพวกคนที่หลงใหลในกิจกรรมเดินป่าปีนเขาชอบ กีฬากลางแจ้งก็จะมาที่โซนนี้จะมีของแบบมีเป้นะฮะมีรองเท้าเสื้อผ้าแคมปิ้งทุกอย่าง
แล้วบนเวทีมีอะไรบ้างครับเห็นมีเวทีด้วย
จะมีดนตรีแจ๊ส นะครับดนตรีแจ๊สก็คือ เป็นประจำทุกงานอยู่แล้วที่เราจะมีดนตรีผลัดเปลี่ยนที่เรากำลังชอบ
โอเค ได้ก็พี่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าใครที่แวะมาก็แวะมาทักทายพี่ๆเขาได้นะครับสำหรับสายแคมปิ้งครับพี่แล้วเจอกันครับพี่สวัสดีครับ แล้วก็นอกเหนือจากพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับปีนี้ครับงานนี้เองเขาก็มีตัวเป็น Power Buy นะครับเป็นงาน Power Buy ซ้อนอยู่ในงานด้วยครับก็จะมีพวกสินค้าเครื่องไฟฟ้านะครับหลายแบรนด์มากนะครับก็เอามาออกเอามาขายนะครับโดยปกติแล้วครับงานพวกนี้เขาจะมีเป็นพวกบูธที่เขามาออกเครื่องไฟฟ้าเองครับแต่ว่าปีนี้ก็แปลกหน่อยนะครับก็เอา Power Buy มาเลยนะครับก็เป็นพื้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ราคาก็น่า จะใช้ได้นะครับน่าจะมีโปรโมชั่นดีๆเหมือนกันใครที่กำลังอยากจะเลือกซื้อเครื่องไฟฟ้านะครับก็เป็นหนึ่งในโอกาสที่ดีเหมือนกันครับก็ลองแวะมาดูครับมาแล้วครบหมดนะครับมาได้ครบทีเดียวครับได้ทั้งบ้านนะครับได้ทั้งตกแต่งได้เดินเล่นได้เครื่องไฟฟ้าด้วยครับก็น่าสนใจครับลองมาเดินเล่นกันดู แล้วก็พอหลุดจากโซนที่เป็นบูธใหญ่ๆแล้วนะครับพวกบ้านและตกแต่งแล้วครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนเป็นเขาเรียกว่าโซนไลฟ์สไตล์นะครับก็จะเป็นของพวกกระจุกกระจิกนะครับของตกแต่งทั่วไปครับมี รองเท้านะครับนี่เป็นรองเท้าคุณผู้หญิงนะครับมีอุปกรณ์ปักต่างๆนะครับมีพวกเสื้อผ้าด้วยนะครับแล้วก็พวกของแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆครับเยอะแยะเลยครับก็น่าเดินเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับพวกคุณผู้หญิงเองนะครับหรือว่าน้องๆเองที่มาเดินเล่นๆกันนะครับนี่ครับมีของตกแต่งบ้านเล็กๆนะครับก็จะมีครับบูธโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักหน่อยสำหรับพวกเฟอร์นิเจอร์ก็มาครบนะครับมีทั้งของถูกของแพงนะครับถ้าสังเกตง่ายๆครับถ้าเป็นพวกของแพงหน่อยก็จะเป็นเกรดที่เป็นแบบเกรดดีไซน์นะครับก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้โอ๊กนะครับส่วนใหญ่จะเป็นโอ๊กครับก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ราคาแบบสูงหน่อยครับก็จะหลายหมื่นหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าย่อมลงมาเนี่ยก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้สักนะครับก็จะราคาย่อมลงมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าถูกที่สุดที่เป็นไม้จริงเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นยางพาราครับนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพวกถูกมากๆเลยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นำเข้านะครับพวกที่เป็น particle board พวกที่เป็นเฟอร์นิเจอร์บอร์ดต่างๆครับ อันนี้ก็เป็นโซน Room Pavilion นะครับ Room ก็เป็น magazine ในเครือเขานะครับ Room ก็จะเป็นเรื่องของการตกแต่งนะครับเนี่ยครับก็จะมีออกก็จะเป็นออกแบบ Air Flow โอเคก็เป็นพวกแบบ เป็นพวกตัวเดี๋ยวนี้เขาก็จะนิยมพวกช่องพวกนี้ครับเป็น Air Flow หมายความว่าเป็นพวกตัวเอาไปก่อเป็นผนังนะครับแล้วก็สามารถจะให้ลมผ่านได้นะครับให้แสงผ่านได้นะครับแต่ว่าก็ยังพอมีความเป็นส่วนตัวเนี่ยครับดูก็เดี๋ยวนี้ออกมาพวกนี้ก็จะดูสวยดีนะครับก็จะได้ทั้งลมนะครับแล้วก็ได้ทั้งแสงครับโดยที่ไม่ได้ร้อนมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้พวกตัว Air Flow ก็จะสวยขึ้นนะครับเขาก็จะออกแบบให้มันดูแบบสวยขึ้นเยอะๆเลยตรงนี้ก็น่าจะมีกิจกรรมครับในช่วงระหว่างวันนะครับพอดีวันนี้วันศุกร์วันแรกนะครับน่าจะยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเท่าไหร่แต่เดี๋ยวน่าจะมีเนี่ยครับออกเขียนว่ามี design clinic นะครับก็เนี่ยครับก็คงมีพวกคนมาพูดนะครับก็ลองแวะมาดูใครที่มาช่วงเสาร์อาทิตย์น่าจะมี activity เยอะอยู่ครับ ก็ต้องบอกจริงๆแล้วนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เขาจัดกันเต็ม hall นะครับ ก็ถือว่าพื้นที่ใหญ่มากนะครับไบเทคนะครับบางนาอยู่ไบเทคนะครับไม่ได้อิมแพคนะครับไม่ต้องไปนะครับ แล้วก็งานนะครับก็คือจัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับ ก็เปิดงานน่าจะสัก 10 โมงมั้งครับนะครับ แล้วก็น่าจะปิดประมาณสัก2ทุ่ม3ทุ่มประมาณเนี้ยครับ จริงก็ไบเทคมาไม่ได้ยากมากนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังแต่งบ้านนะครับ หรือว่าอยากจะมาเดินเล่นนะครับ ก็จริงๆก็2เสาร์อาทิตย์ครับ ก็2 weekend นี้นะครับ แล้วก็ weekend หน้าที่เป็น long weekend นะครับที่ติดกับวันแม่ถ้าใครไม่ได้ไปไหนก็ลองมาเดินเล่นกันดูครับ แล้วก็เพื่อนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by วิในทุกช่องทางด้วยนะครับก็อย่างน้อยจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้เราทำงานกันต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับหรืออยากจะให้ทำคลิปเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ครับแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ